สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม DeltaForce ผมแนะนำ Richman Shop ที่เติมเกมได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ถูกกว่าเติมเอง เติมไว เซิร์ฟ Garena เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือถ้าอยากเติมในเซิร์ฟ Steam ก็มีด้วยเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในเว็บและ Line แถมมี point สะสม มีสิทธิ์ได้รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในมือถือแล้วก็ใน PC เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดต patch กันนิดนึง คือหลังจากที่ patch อัปเดตซีซั่นเข้ามาเนี่ย มันมี patch มาเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า patch ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ย มันไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะขนาดนั้นนะครับผมระหว่างที่อัปเดตกันมาประมาณ 3 patch ละก็ patch นี้มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร ก็เลยจะทำคลิปออกมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วก็ patch ก่อนหน้าเนี่ยที่ผมบอกนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะพากันไปดูเลยนะครับผมก็ patch นี้ครับจะเป็น patch ของวันที่ 24 นะครับที่จริงมันเป็นของถ้าเป็นเวลาบ้านเราเนี่ยเป็น patch ของวันที่ 25 นะซึ่งผมลงคลิปนี้วันที่ 26 นะก็น่าจะไม่สายเกินไปนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเนาะก็ตามเดิมนะครับผมจะเป็นการอัปเดตในช่วงประมาณ 9 โมงเช้าของวันที่ 25 นะครับผมแล้วก็ตอนอัปเดตเนี่ยจะไม่มี downtime แล้วก็ตอนนี้ทุกคนน่าจะได้เล่นกันปกติอยู่แล้วไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่สงสัยนะว่าเวลาที่อัปเดตเนี่ยมันจะต้องทำไงบ้างก็ไม่ต้องทำอะไรครับคือเกมนี้เวลาอัปเดตมันไม่มีปิดเซิร์ฟเนาะก็เราสามารถเล่นไปตามปกติได้เลยเนาะมาสู่ช่วงกิจกรรมกันบ้างดีกว่าครับกิจกรรมในโหมดแรกจะเป็นโหมดของ Warfare เนาะก็จะเป็นกิจกรรมที่เก็บสะสมพวก skin ของยานพาหนะต่างๆนะครับผมเป็น Exclusive ของ Navy Blue Series นะที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายานพาหนะมันจะหน้าตาเป็นไงนะแต่ว่าถ้าไปตรวจในเกมก็น่าจะมีให้ดูนะครับผมซึ่งก็การเล่นก็น่าจะไม่ยากนะครับผมเขาให้สะสมแต้มนะครับผมเป็น medal เหมือนกับเป็นเหรียญนะก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจะต้องเล่นในด่านใหม่หรือด่านไซโคนหรือเปล่าถึงจะได้อะไรเนาะเพราะว่าเขาเขียนอธิบายไม่ได้เขียนอธิบายเยอะขนาดนั้นเนาะก็สำหรับสายสะสมก็ไปเก็บกันได้นะครับอีเวนท์ที่2นะครับจะเป็นอีเวนต์ของ Warfare Challenge นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นอีเวนต์ในช่วงเวลาที่มาพร้อมกับอีเวนต์ด้านบนเลยนะครับผมก็จะมีโหมดที่ให้เล่นต่างๆเนาะก็ไปเก็บพวกเหรียญ Medal ไอ้ Naval Medal นี้ได้นะครับผมซึ่งมันจะมีด่านที่เป็นด่าน Chapter AD นะครับโหมด Attack and Defense นะครับผมแล้วก็มีด่าน Ascension ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Threshold ที่เป็น King of the Hill แล้วก็ Beach Mode นะครับผมพวกนี้น่าจะได้เป็นเหมือนกับของรางวัลทั้งหมดนะครับผมซึ่งของรางวัลก็นอกจากไอ้พวกยานพาหนะที่เป็น skin แล้วนะครับผมก็จะมีพวกเหรียญอัพปืนตั๋วสุ่มเกลือตั๋วฟ้าสุ่มเกลืออะไรอย่างนี้เป็นปกติเนาะสำหรับใครที่เล่นในโหมดนี้ก็จะมีของเนี่ยล้นคลังอยู่แล้วเนาะอีเวนต์ของฝั่ง Warfare จบไปนะผมเป็นอีเวนต์ของฝั่ง Operation กันบ้างนะผมซึ่งตรงนี้ผมสงสัยว่าใน Warfare มันไม่มีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin ที่ค่อนข้างจะ Exclusive เลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นฝั่งของ Operation เนี่ยจะปลดล็อก skin นี้ไม่ได้นะครับ คือเป็น skin ของ Vector เนาะเป็น skin ตามรูปเลยนะผม skin แบบ Street Art นะก็ค่อนข้างสวยเลยวิธีการ obtain นะครับหรือว่าวิธีการที่จะได้มานะครับ ก็คือตลอดเวลานะครับช่วงในช่วงตลอดในทั้งอาทิตย์เนี่ยจะมีการเกิดของกล่อง Supply Box นะครับผมในด่านของ Zero Dam Normal นะครับผมที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถเอากล่องดังกล่าวเนี่ย extract ออกได้หรือว่าเอาออกได้เนี่ยก็จะปลดล็อก skin นี้ไปเลยนะผมเป็น skin Vector Street Art นะผมแล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆด้วยนะครับที่จะได้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าในฝั่งของ Warfare เนี่ยจะได้ skin นี้จากการทำกิจกรรมอื่นๆในอนาคตหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ณตอนนี้ก็ต้องไปสอยกันได้ในโหมด Operation ครับผม แล้วก็อันที่ 2 นะครับ เป็นอีเวนต์ของฝั่ง Operation เหมือนเดิมนะครับผมคือ Airdrop Incoming นะครับผมเป็น อีเวนท์ที่มีมาบ่อยเนาะเป็นอีเวนท์ที่วนกลับมามีเรื่อยๆนะครับของฝั่งของ Operation ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีการตกของ Airdrop ใน Map Space City นะครับผมแล้วก็จะมีของมีมูลค่าอยู่ในนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีพวกvoucher ต่างๆ ที่จะติดมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีคีย์การ์ดด้วยนะครับผมที่จะติดมาเป็น Random Key Card Pack นะครับผมส่วนต่อมานะผมจบไปในหมวดของฝั่ง Warfare แล้วก็ฝั่ง Operation ใช่ไหมก็จะมาเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับผมที่จะมีมาเป็นแบบรีทุกๆอาทิตย์เนาะก็ฝั่งของ Operation จะเป็น Luck Favor นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเล่น Operation Match แล้วก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับผมซึ่งก็จะมีแพ็คสุ่มคีย์การ์ดนะครับผมแล้วก็จะมีพวกแพ็คที่เป็น Work Craft ต่างๆนะครับผมฝั่ง Warfare ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะจากการเล่นแมตช์นะครับผมแล้วก็จะได้พวกเหรียญอัพปืนหรือว่าบัตร EXP คูณ2นะครับผมที่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นนานๆก็จะมีแล้วแบบล้นๆคลัง ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ก็น่าจะชอบนะครับผมสำหรับการเก็บเหรียญอัพปืนไปอัพปืนที่ยังไม่ได้อัพนั่นเอง ส่วน Weekly ที่เป็นของ Operation นะผมก็จะเป็น Weekly Supply ที่จะได้กระดาษปืนนะผมที่เอาไปแลกลงได้ในหมวดต่างๆนะผมก็จะมีมาให้เล่นนะผมก็เล่นแล้วก็รับรางวัลตามปกติไปเลยนะผมแล้วก็ Expert Choice ของสัปดาห์นี้นะครับผมก็คือปืนฟรีในโหมดของ Operation หลังจากที่ล็อกอินแล้วเนี่ยก็คือจะเป็น MP7 ครับผม Submachine Gun นะแล้วก็ Alloy Store นะผมก็จะถูกรีเซ็ตนะผม Alloy Store คืออะไรก็เป็น Store ของฝั่ง Operation แล้วก็ฝั่งของ Warfare ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นการเล่นเกมเนี่ยแหละแล้วก็เก็บเงินเพื่อไปซื้อในโหมด Operation เพื่อที่จะไปซื้อกุญแจมาเปิด Medibic นะครับผมหรือว่าในฝั่งของ Warfare เนี่ยก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าในฝั่งของ Warfare ก็คือจะเป็นการเล่นปกติ แล้วก็จะได้กุญแจมาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับฝั่งของ Alloy Store ซึ่ง มีเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากการเล่นช่วงก่อนของผมนะครับผมก็ในซีซั่นนี้นะครับจะมีการอัปเดตเพิ่มเหมือนกับเพิ่ม rate drop นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Max Drop ของฝั่ง Warfare ด้วยนะครับก็คือ Medibic เนี่ยปกติแล้ว 1 สัปดาห์มันจะ drop ได้แค่ 2 อันนะครับมากสุดไม่ว่าจะเล่นแค่ไหนนะในโหมดของ Warfare ก็จะได้มากแค่สูงสุดแค่ 2 กล่องนะผมก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าจะได้กล่องใหม่กล่องเก่าหรือกล่องอะไรเอาไปขายนะครับผมหรือว่าเอามาเปิดเองก็แล้วแต่นะผมแต่ว่า ในซีซั่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่า drop เนี่ยจะ drop ได้สูงสุดถึง 4-6 กล่องเลยนี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าที่แน่ๆคือ drop ได้มากกว่า 2 แล้วนั่นเองนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครรู้ max drop สูงสุดว่า drop ได้ 4 หรือ drop ได้ 6 หรือยังไงก็มาบอกที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เล่นโหมดปกติเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วนะผมไม่ค่อยว่างนั่นเองนะครับแล้วก็ skin ปืนครับผมเป็น skin ปืนแบบกาชานั่นเองนะผมก็คือใช้ 10 Delta Coin ในการกดนะผมแล้วก็จะสามารถล้างตู้ได้นั่นเองก็ล้างตู้เนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆ 2,000 Delta Coin Delta Ticket อะไรประมาณนั้นนะผมสำหรับที่ผมไปดูมาซึ่งของรอบนี้นะครับผมจะเป็น skin ของ Storyboard นะจะเป็นชื่อ skin ว่า Storyboard ก็มีวิดีโอออกจาก Official มาแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมซึ่งในแพ็คเนี่ยจะมีประกอบด้วยปืน MP7 นะผม Submachine Gun Vityaz Submachine Gun นะผมแล้วก็ K416 Assault Rifle นะผมซึ่งตรงนี้จะมี 3 กระบอกนะผมตามปกติเลยนะผมแล้วก็จะมีพวก Avatar แล้วก็ Calling Card มาด้วยในแพ็คนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเปิดจนล้างตู้นั่นเองนะผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมส่วนตัวผมชอบนะมันเป็นลายเหมือนกับ Storyboard เป็นลายอนิเมะนะครับผมเขียน Storyboard อะไรประมาณนั้นนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อยากสอยเข้าไปสอยกันได้นะครับผมสำหรับปืน skin นี้นะครับผมก็มาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะของการอัปเดตแต่ละครั้งนะผมก็คือการแก้ปรับแก้ bug fix อะไรต่างๆนะผมซึ่งของอัปเดตนี้นะผมจะเป็นการแก้ bug ซึ่งผมจะพูดแค่อันที่มันสำคัญสำคัญแล้วก็เห็นได้ชัดแล้วกันนะผมก็คือจะมีพวกคำอธิบายของ Arknight นะผมหรือว่าการ collab ของ Arknight เนี่ยจะมีการปรับแก้ให้มีความเข้าใจง่ายมากขึ้นนะผมแล้วก็ปืน KC17 ที่เป็นปืนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยในฝั่งของ Operation เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องการ add ในร้านประมูลนะครับหรือบ้านประมูลนั่นเองก็มีการปรับแก้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ฝั่งของ mobile เนี่ยจะมีการเกิดเกม crash ขึ้นเมื่อใช้โทรศัพท์ vivo S7 device นะครับผมหรือว่าเครื่องของรุ่น vivo S7 นั่นเองก็ตรงนี้เขาจะแก้ปัญหาแล้วว่ามีการ crash หรือว่าการเด้งออกจากเกมเนี่ย some player ก็คือผู้เล่นบางคนเนาะมีปัญหาเรื่องนี้เขาก็จะแก้แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น balance แบบรวมเนาะก็ในฝั่งของทั้ง PC แล้วก็มือถือในอนาคตเลยนะครับผมก็คือการปรับแก้ balance ของด่านใหม่นะครับผมหรือว่าด่านไซโคนั่นเอง ซึ่งผมบอกตรงๆนะว่าไอ้ด่านเนี้ยมันค่อนข้างจะต้อง balance อีกเยอะนะผมว่าตอนที่ไปเล่นแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่า site แต่ละ site เนี่ยมันค่อนข้างจะบุกยากเนาะเพราะว่ามีเนื้อที่การยึดครองหรือว่าจุดยึดเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่เกินไปนะครับผมถ้าเทียบกับใน map อื่นๆเนาะแล้วก็ map มันกว้างอยู่แล้วนะครับผมมิติของ map ก็ลึกนะเพราะว่ามีทั้งน้ำมีทั้งอากาศเนาะก็ตรงนี้น่าจะต้อง balance อีกเยอะนะครับผมสำหรับแบบนี้ก็มีการ balance รอบแรกออกมาแล้วนั่นเองนะผมก็คือใน sector นะผมคือ sector เนี่ยก็คือ site นะหรือว่าจุดยึดนั่นเอง จุดยึดที่ B D1 แล้วก็ E1 นะผมจะมีการปรับแก้ area นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ในการยึดอย่างที่ผมบอกไปว่าบางพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างเนาะยิ่ง IB เนี่ยโคตรกว้างนะผมคือบางจุดเนี่ยสามารถเหยียบได้โดยที่แบบปลอดภัย safe safe ได้เลยสำหรับฝั่งบุกนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องปรับแก้จุด A ด้วยนะเพราะว่าจุด A เนี่ยมีทั้งใต้ดินแล้วก็มีทั้งบนดินนะผมซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอในอนาคตนะว่าจะต้องปรับแก้แค่ไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับในโหมดของ Warfare นั่นเอง แล้วก็มีการ remove นะผมหรือว่าการเอาออกนั่นเอง Defender ในฝั่งของป้องกันนะผมเอา FSV Destroyer หรือว่ารถซิ่งนะผมรถถังซิ่งของเรารถถังคันเล็กอะ Destroyer ออกจากการเรียกใน site C นะผมหรือว่ารถฟรีใน site C เนี่ยจะไม่สามารถเล่น Destroyer ในฝั่งของป้องกันได้แล้วนั่นเองนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาออกทำไมเนาะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าใน site C เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอยากจะ balance ตรงนี้เนื่องจากอะไรนะผมก็ต้องไปลองเล่นอีกทีนะครับว่าเอาออกแล้วจะมีผลกระทบต่อเกมมากแค่ไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับผมมีการปรับแก้ deployment position หรือว่าการเกิดของเรือ assault boat นะครับผมใน site A ของฝั่งบุกนั่นเองนะครับผมก็คืออาจจะปรับแก้การเกิดให้ safe ขึ้น หรือว่าการเกิดให้เรียกว่าไงอ่ะปลอดภัยขึ้น หรือว่าการเกิดให้มันเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าใน site A เนี่ยมันเป็นเปิดโล่งเนาะเป็น site ที่ค่อนข้างเปิดโล่งถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำเนาะเพราะฉะนั้นการเล่นเรือเนี่ยก็จะมีผลใน site นี้มากเนาะก็เขาอาจจะปรับให้ฝั่งบุกเนี่ยเล่นเรือง่ายขึ้น หรือได้ยากขึ้นก็ต้องไปรอดูในเกมอีกทีเนาะสำหรับข้อนี้เนาะแล้วก็มีการปรับแก้ไซโคนนะผมแบบไซโคนในโหมดVictory Unite หรือว่า VU ด้วยนั่นเองคือเป็นโหมดที่ใช้ในการแข่งขันเนาะก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการปรับแก้เรื่องการ ได้รถนั้นๆ มาในช่วงที่ตั๋วเหลือต่ำนั่นเองนะครับผมก็คือในเกมนี้มันจะมีอีเวนต์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อฝั่งบุกเนี่ยมีตั๋วหรือว่าไอแต้มเกิดด้านบนน่ะกลางจอด้านบนเวลาที่เราเล่นมันจะเป็นเลขนับถอยหลังลงลงใช่ไหมหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเลขเวลานับถอยหลังหรือเปล่า เวลาที่แบบนับถอยหลังเพื่อจบเกมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นชีวิตที่สามารถเกิดได้ในฝั่งบุกนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเรากดตายหรือว่าหมอไม่ได้ชุบแล้วเราแห้งตายไปเนี่ยตั๋วข้างบนน่ะจะลดลงเรื่อยๆจนถึงศูนย์นะผมเมื่อถึงศูนย์ฝั่งกันก็จะชนะนั่นเอง ก็ตัวนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานที่ผู้เล่นทั่วไปรู้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่บางคนยังไม่รู้ก็คือในบาง site ในบาง map นะผมเมื่อไอชีวิตเกิดที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันลดลงถึงค่าค่าหนึ่งเนี่ยฝั่งที่ป้องกันหรือฝั่งที่บุกเนี่ยจะได้อะไรบางอย่างมาตอบแทนนั่นเองนะผมถ้าชีวิตนะผมของฝั่งบุกนะผมใน site A นะผมตกลงเหลือ 160 นะผมก็จะมีรถเกิด resupply ให้นั่นเองนะผมแล้วก็ใน site A เหมือนกันนะผมก็เมื่อชีวิตเกิดถึง 140เรือก็จะ resupply นั่นเองนะผมหรือว่าสมมติว่าเราเอาเรือไปแตกตอน 141 นะผมแตกปุ๊บมันต้อง cooldown ใช่ไหมมันต้อง cooldown หรือบางทีก็อาจจะไม่สามารถเอามาเล่นได้เลยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าตั๋วตกไปถึง 140 เนี่ยมันก็จะมี resupply มาให้นั่นเองก็คือสามารถกดมาเพิ่มได้นะผมก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ตรงนี้มีมาบอกแล้วนั่นเองนะผมแล้วก็ใน sector A เหมือนกันนะผม Destroyer Tank นะผมหรือว่าไอ้รถคันเล็กอะรถ Destroyer คันเล็กอะจะ resupply เมื่อชีวิตถึง 110 นะผมแล้วก็ใน site B นะผม รถเกิดนะผมก็จะ resupply เมื่อตั๋วถึง 140 ใน site C ก็เหมือนกันนะผมตั๋วถึง 140 แล้วก็ มีการปรับแก้นะผมการลงโทษนะครับสำหรับคนที่ออกกลางคันนะผมในโหมด Victory Unite นะผมจากปกติเนี่ยที่เรากดออกนะผมกด Give Up อะกดออกอะเราจะเสียแต้ม Victory Unite 500 แต้มนะผมตอนนี้จะถูกปรับไปที่ 1,000 แต้มแล้วนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมในโหมดKing of the Hill นะเขาจะเพิ่มการเก็บแต้มสูงสุดเพื่อที่จะชนะนะครับผมหรือว่าคือเพิ่มเหมือนกับ max cap ของการเก็บแต้มอ่ะให้มันเกมมันนานมากขึ้นหรือซึ่งตรงนี้เขาเพิ่มมาเพื่อเล็งเห็นว่าแบบจะทำให้เกมเนี่ยมันสนุกมากขึ้นเนาะก็ตรงนี้ผมไม่ใช่สาย King of the Hill เนาะก็ตรงนี้เขาอาจจะทำให้เกมมันนานขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่าเห็นหลังๆมาเนี่ยคนไปเก็บแมตช์ใน King of the Hill บ่อยขึ้นเพราะว่ามันได้แต้มดีกว่าเนาะอะไรประมาณนี้เนาะก็เกมอาจจะทำให้นานมากขึ้นตรงนี้ก็ต้องไปดูอีกทีในเกมเนาะแล้วก็ฝั่งของ PC นะผมที่จะแก้ก็คือการ cooldown เกิดของรถถัง Destroyer นะผมแล้วก็เรือด้วยนะผมน่าจะเป็นในด่านของไซโคนเหมือนกันนี่แหละก็จะมีการ adjust หรือว่าการแก้เวลาไปที่ 2 นาทีนะผมหรือว่า 120 วินั่นเองนะก็ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นด่านใหม่เยอะขนาดนั้นเนาะไม่รู้ว่ามันปรับลงหรือปรับขึ้นเนาะไอ้ตรง 2 นาทีตรงนี้นะผมก็นี่น่าจะเป็นอัปเดตทั้งหมดละของใน week นี้นะผมแล้วก็ผมจะมีย้อนไป week ก่อนหน้าด้วยที่จะมีอัปเดตเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันเล็กๆน้อยๆเนาะก็เลยไม่ได้เอามาทำออกไปเป็นคลิปเนาะแต่ว่าผมจะย้อนให้ดูแล้วกันว่าในเขาเรียกว่าอะไร patch ที่แล้วเนี่ยเขาอัปเดตอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องเนาะแต่ว่าจะเอามาพูดกันเนาะก็ตรงนี้นะครับผมที่จะมีการอัปเดตมานะผมก็คือในโหมดของ Victory Unite เนี่ยรถไอตัวไมล์ของรถถังหรือว่ากับดักรถถังเนี่ยที่ถูก buff เข้ามาในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยจะทำให้เห็นชัดขึ้นนั่นเองนะผมแล้วก็ตรงนี้เขามีการปรับ balance ของกับระเบิดด้วย เพราะว่าตอนซีซั่นใหม่เข้ามาเนี่ยกับระเบิดมันมีสูงสุดได้ถึง 3 อันเนาะก็เป็น meta ของกับระเบิดเลยในช่วงหนึ่งเนาะก็คือใครที่ชอบเล่นกับระเบิดอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ้มหวานเลยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชอบ หรือว่ายังไม่ได้ลองใช้ก็ไปลองใช้แล้วก็ติดใจก็มีเยอะแยะนะผมแต่ว่าพอมี patch ออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วของที่แล้วเนี่ยเขาปรับ balance ของตัวกับระเบิดนะผมให้มันไม่เก่งเกินไปนะเพราะว่าตอนแรกอะที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากับระเบิดก่อนที่จะอัปเดตเข้ามาในซีซั่น5เนี่ยกับระเบิด 1 อันน่ะมัน damage 60 เนาะแต่ว่าตอนนี้มันมี 3 อันนะผมแต่ว่า damage สูงสุดอ่ะมันน้อยลงเนาะก็คือต่ออันเนี่ยมันจะเหลือแค่ 40 นะผมแต่ว่าถ้าพูดถึงในภาพรวมหรือ max damage ที่ทำได้เนี่ย1อันมันทำได้แค่ 60 ใช่ไหมแล้วเราก็วางได้แค่อันเดียวก็คือ 1 คนทำได้แค่ 60 damage แต่ว่าในซีซั่นปัจจุบันนะครับผมวาง 3 อันอันละ 40 ก็เท่ากับ 120 damage นั่นเองก็คือแบบพังแน่ๆนะรถทุกคันถ้าเกิดว่าวางที่เดียวกัน 3 อันแล้วมีรถผ่านมาเหยียบก็คือระเบิดพังแน่นอน แต่ว่าในอัปเดตเนี้ยเขาปรับ balance นะผมก็คือมีการ nerf ตัวของกับระเบิดในบางเงื่อนไขลงนั่นเองนะครับผมก็คือในเงื่อนไขที่ว่าเราวางไว้นะแล้วมีรถเนี่ยขับมาเหยียบเองนะผมคือ damage ที่โดนเนี่ยมันจะเต็มนะผมก็คือ 40 ต่ออันนั่นเองนะผม damage จะเต็มเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวางไว้แล้วรถถังขับมาไม่ได้เหยียบเองนะผมแต่เราเป็นคนยิง หรือว่ารถถังคันนั้นอ่ะไปคนยิงไปโดนนะผมแล้วก็ระเบิดบึ้มนะผม damage จะ drop ลงนะผมจากเต็มอยู่แล้วเนี่ย40 จะเหลือแค่อันละครึ่งหนึ่งครับก็คือ 20 damage นั่นเองก็คือสูงสุดได้แค่ 60 damage ถ้าโดนทั้งหมด 3 อันนะก็คือตรงนี้ก็เป็นการ nerf ประมาณนึงเนาะสำหรับจำพวกแบบว่าคนที่เล่น engineer เอา trap มาแล้ววางยัดรถถังปึ้มปึ้มปึ้มแล้วก็ ยิงเองระเบิดใกล้ๆรถถังนั่นเองนะก็ตรงนี้มีการ nerf ของ Trap เข้ามาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะตรงนี้ก็จะมีการ nerf ของ patch ที่แล้วแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครที่เล่นบ่อยๆอาจจะรู้ตัวแล้วว่าโดน nerf นะผมแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นทั่วไปที่ไม่รู้ก็ฟังไว้นะเพราะว่ามันถูก nerf แล้วนั่นเองนะแล้วก็มีการปรับแก้ bug fix อย่างหนึ่งนะผมที่ว่าคนในช่วงซีซั่นที่5นะผมที่เล่นกันช่วงแรกๆเนี่ยจะมีปัญหาใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราเกิดเนี่ยแล้วเกิดปุ๊บเราตายทันทีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรากดเกิดอะแล้วระหว่างที่ map กำลังซูมลงไปถึงพื้นนะครับตัวละครเราจะยังไม่เกิดครับตัวละครเราจะล่องหนอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวละครเราอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าตัวละครเราล่องหนอยู่นะครับผมแล้วตัวละครเราจะเห็นต่อเมื่อเราซูมถึงหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรมันซูมมาถึงพื้นแล้วแล้วเราขยับได้แล้วนะมันถึงจะมีตัวละครเราปรากฏขึ้นมานะผมให้ศัตรูเห็นแต่ว่าตอนที่อัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามานะผมระหว่างที่เรากดเกิดแล้วมันกำลังซูมเข้ามาเนี่ยตัวละครเรามันเกิดขึ้นมาแล้วนะผมทำให้ศัตรูเนี่ยเห็นนะครับผมแล้วก็ยิงเราตายนะตรงนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งจะเรียกว่าเป็น bug หรือเปล่าก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะแต่ว่าเป็นการ เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เขามีการปรับแก้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะผมก็คือจะกลับมามองไม่เห็นตัวระหว่างที่ลงแล้วนั่นเองนะผมก็ตรงนี้ก็ดีนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วมันก็รู้สึกแย่ๆเนาะเพราะว่าแบบเรายังไม่ทันเกิดยังไม่ทันขยับเลยเราโดนยิงตายแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็ตรงนี้มีการแก้เข้ามาก็ดีเลยนะผมแล้วก็มีการปรับแก้ที่น่าสนใจอีกอย่างนะผมก็คือตรงนี้นะผมระเบิดของหมอนะผมที่เป็นระเบิด heal นะผมคือเวลาที่เราปา smoke ไปแล้วทำเป็น heal อ่ะใน patch ปัจจุบันนะผมก็คือมีการอัปเดตที่เข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะก็คือแรงระเบิดนะผมไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นการระเบิดจากรถถัง การระเบิดจาก nuke นะผมการระเบิดทุกรูปแบบนะผมในเกมนี้นะผม C4 ระเบิดมืออะไรก็ตามนะผมควันหรือ smoke เนี่ยจะถูกจางออกไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดปัญหาขึ้นมานะผมใน patch ก่อนในอัปเดตก่อนหน้าก็คือ smoke heal เนี่ยมันทำงานไม่ถูกต้องเนาะก็คือมันอาจจะไม่หายไปนั่นเองก็ตรงนี้เขาปรับแก้แล้วให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือหายไปนั่นเองนะผมแล้วก็มีการปรับแก้ฟิสิกส์ของตัวละครใหม่นะผมหรือว่า Tempest ในขณะที่เราอยู่กลางอากาศนั่นเอง หรือว่าเราใช้สลิงแล้วเราโหนตัวอยู่กลางอากาศ ตรงนี้ก็มีการปรับแก้ฟิสิกส์แล้วนั่นเองนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Tempest ถูกปรับแก้ก็คือ เมื่อเราspectation หรือว่ามีการดูจอของ Tempest ขณะที่ชุบตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นในโหมดของ Operation เนาะที่สามารถดูจอเพื่อนร่วมทีมได้ มันเกิดการเขาเรียกว่าเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะผมก็ตรงนี้เขาก็แก้แล้วนั่นเองนะผมก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดละของการปรับแก้ที่สำคัญสำคัญนะผมของในทั้ง patch ก่อนหน้า แล้วก็ patch ปัจจุบันนะผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้อัปเดตสรุป patch สั้นๆนะผมก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะผมก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปต่อไปนะผมก็จะทำออกมาให้เร็วที่สุดในเดือนนี้ผมต้องทำอีกหลายคลิปเลยนะผมก็น่าจะรีบๆ แล้วก็ทำออกมาลงแบบทีๆเลยนะผมในช่วงนี้เพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยไม่ค่อยว่างนะผมแล้วก็มีแข่งอะไรด้วยนะผมแล้วก็ใน Global League ที่เพิ่งผ่านไปนะผมทีมผมไปแข่งเดี๋ยวจะทำคลิปบรรยากาศในแข่งนะผมว่าเราไปได้แชมป์กันมาได้ยังไงเนาะก็เดี๋ยวรอตามในช่องเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย